อะไรพี่แจ๊ค กำลังทำไก่ครับ ไก่ใต้น้ำหรือไก่กั่นไก่อบไก่ แต่บ้านพี่อบภาษีออกหวานๆใส่ถั่วนะ คืออบยวน <laughs> อบไก่
อมหยัง
แบบว่าเฮ็ดใส่พริกแกงใส่หยังอยู่บุ๋มแต่ว่าใส่มักถั่วนะ ถั่วลิสงนะบุ๋มเฮ็ดคล้ายๆกับแกงมัสมั่นไก่นะ
อ๋อ
แต่ว่าบ่ได้ใส่กะทินะบุ๋มกินออกปะเป็นคือไอ้เป็นคือยวนเฮ็ดน่ะนะของเวียดนามนะบุ๋มเออ แม่พี่มีแต่เฮ็ดแบบนั้นให้กิน มันสิออกหวานหน่อยๆเค็มๆนะ <laughs> คือต้มเค็มเนี่ยแต่ว่าเป็นต้มเค็มใส่พริกแกงกับ กับใส่ถั่วดินนะบุ๋มเขาเอิ้นเออ
มันแซ่บบ่บัด
มันก็แซ่บอยู่เด้ อืมแต่ว่าอบแถวบ้านพี่เจสเป็นแบบนั้นน่ะนะผมแบบได้วัฒนธรรมมาจากในโซนของยวนเฮ็ดน่ะนะ
อันนี้เขาเรียกไก่ใต้น้ำ
เอออันนี้ไก่ใต้น้ำนี่โซนทางเฮาสิเฮ็ดแบบนี้นะบ้านพี่บ่มีได้เฮ็ดแบบนี้ บ้านพี่จะบ่เฮ็ดแบบนี้
เอาเขาว่าสิผัดเขาให้บักกำ
ผัดเลยพอแต่ว่ามันกินดอกอีหยังก็ได้ร้าน
ขายแล้วเขาก็เชื่อคือแดงแล้วย้อนเพชร
โซเลเรื่องเขาเขียว
เขียวตัวเนาะ
<laughs> มันก็เขียวอีหลีเลยเว้ย
เขียวลืมๆแต่เฮาแนมไปเฮาก็ยังหู
เออ
มีหอดเซี่ยวหมอกเซี่ยวหมอนเนาะบัดนี้
โอ้ลูกข่อยจะกินข้าวผัดแซลมอนเอาอยู่บ่แค่ตอน
แซลมอนซาซิมิอยู่ตัวนี้
ซาซิมิได้ล่ะ
อันนี้เด้พี่กินที่นี่พี่แจ๊พี่แจ๊คนี่เด้ซาซิมิอยู่ของสยามฟู้ดนี่ เกรดดีเกรดส่งออก
บ่
<laughs> หล่นซ้ายหล่นขวาบ่เป็นยังอยู่ในประกันอยู่บ่
อืม
ฮะ
เครื่องสื่อตั้งแต่นั้นโดน
โอ้
เนื้อมันก็เป็นเนื้อหยาบาดนี่
เอามันกะบ่
เอา